เต่าเอ้ยมึงมาบ้า
เตาดีดจากตาเลยนะแพ้จากตาเลยเด้อ เอามาเตา
เจ้าหยิบมาเก็บนะ
ดีดแพ้จากตาเลยเนาะ
ได้ป่ะเนี่ย
เออ
เอาไป
เลี้ยง
หยุดไปเลย
เสือชนะสามตาเนี่ย
บักเก่งมันสูนไอเสือแล้ว
เดี๋ยวเปล่าบ่ทันเดินเจ้าคือขึ้นมาไว้เลย มา
เอามา
แมนมันได้ขึ้นมาไว้ปานนั้น
เฮ้ยกินสองมึงยังมึง
บ่ได้มาหนีอยู่
เฮ้ย
เอาไหมเลยเอา
ตาย
บ่ได้จะได้บ่ได้แลกกันแม่ มันขึ้นมาไว้ปานนั้น
มากูอยู่นี่อยู่แล้ว
เนี่ยเห็นบ่เห็นบ่
เห็น
เดินไปนี่แล้ว
เออ
แมนอยู่อ่ะนั่นเห็นบ่
มึงมายังนี่อุ้ยมันเป็นสีน้องบั
ยังอย่างเสือ
จากตันเลยแบบเจ็บไปไหน
ยิงสองแล้วขึ้นมาหันน่ะ
เรียนคือบอลคอมเมนต์มาขึ้นเลยมึง
เออ
มันมีรูปแบบเลยว่ะ
วันก็เม้นกาแฟ
อย่าออกได้ถือสองนั่นน่ะ
เครื่องแรกพอได้เครื่องหลังหารูปแบบ
กิน
อุดไว้
บ่หมดนะ
อุดไว้
กองนาแล้ว
เออมึงเสียมึงนั่น
ที่เราสั่งเปิดปีใหม่
มึงมาเทบ่สันดีครับ
เปิดทำไมล่ะที่เขา
ไปนี่ มึงเขาไปโลดฮอต
เขากินบี้
เขาไปบ้างแล้วเขาแดก
มันสิไปอุดคุณก่อน
ไอ้
ตะกว้างตะกว้างเลยสามเลยกินสามกินสี่เลย
ให้บ่นี่
กินสาม
ยังยังเนี่ย
กินสาม
เร็วเขา
แม่นบ่
เออยัง
กินสามรถ
กินมานี่กูกินเขา
แม่นบ่
กินแล้วมึง
กินหมด
กิน
อ้าวพักเอา
พักโลด
หักรถเอา
มาจงมาเออ
หักรถบอกกิน
กูสนับสนุนมึงอยู่นะนี่เออหักขา
เอายังวะ
ตาย
เขาเห็นยังเอาวะ
หักขาเนาะ
ตายเลยเขาหักขาเราแล้ว
เดี๋ยว
มีตาเดียวนั่นแหละ เดินได้ตาเดียว
ทวงเวลาไว้ย่างขึ้นมานี่นะ
ยากไป
เอาสอง เออนั่นแหละแย่รถ
เอาตาบ
มึงอย่ามาเข้าตานี่ได้ฮอนเข้าตานั่นล่ะเออ
ไอ้
โอ้สองตัวเลย
ไอ้
เขาที่ขาหำเขาที่ขา
ขา
เขามาได้
ขึ้นมาอีกตาหนึ่งนั่นน่ะเออ
นี่เนาะ
เออนั่นน่ะดากนั่นน่ะดากเออ
ฮอตตามมาพี่เออ
อ้าวเขาฮอต
เออบ่ปากเขาฮอตเออ
อ้าวไปจับกินมันบ่แม่นตัวนี้
ฮอตมาจับนี่
เอามึงตาย
ขาก่อนเลยหำขาก่อนเลย
จานนี่กันละกู
ขาเลย
ฮะ
เอามาพี่ขา
มานี่มา
เอา
เออเอาเก็บ
เฮ้ยเฮ้ยกินแล้วเว้ยยังวะ
ท่านที่จะเอาเบี้ยค่ะ
มันแง่เข้ามาได้ก็เอาไปมันแง่เข้ามาได้ก็
ขา
แม่น
ขาเออน่ะยิงเลย
เบิดพอดีมึงสู้ว่าบ่
เออ
คันกูบอก
เอา
กิน
เอ็น เอ็น
เอากินตัวนี้
เอากินอะไรก็กิน
เอ้ยมึงกินพิษแล้วมึงตาย
เจ้าจะไป
ไอ้ใส่
ตลาดอยู่
ตลาดอยู่นี่มัน
มา
มากูเมื่อกี้นี่กูต้อง
มามาแม่นมา เอาตุ๊บตุ๊บบางหันยังตุ๊บตุ๊บ
กูได้เห็นเป็นๆจริงๆ
มาแม่นตุ้มตุ้มจริงๆคือดอกบัวเนี่ยโอ้ยแดง
มึงก็บอกแล้วตูมเนาะแล้วก็มีโอกาสแบนตัวเนาะ
มึงไม่หลาดเลย
มึงต้องบอกว่ามันเป็นแบนนี่แล้วบ่มีโอกาสดอก
เต่าเอ้ยกูไม่ดีดป่ะเต่า
ว่าดีแล้วมันน่ะ
แต่มึงเด็กน้อยเล่นกันเนาะ
ไป
ปีนี้ไม่ทาแป้งเหรอพี่เสือ
เอากิน
นี่หมาที่ของมึงเหมือนตัวเนี้ย
มึงก็ย่างหนีแล้วเมื่อกี้
ไปเลยมีตัวโซนแล้ว
นั่นละ
เรียกก็เรียกรู้แล้วเงินตี ไปใส่โน่น
เข้ามาโดน
เอ้า
เอามาดิมาดิโดดโดดสวยจิ้ม
ต่อไปเขาครับ เขาเลย
ไปครับครับ
นั่นละ
มาแล้วครับเอาคลิปมาแล้ว
เขาจับกินก่อน
เปิด
ครับกินไหม
จับกิน
จับกินไหม โอ้มันเอาคนละตัวแท้ละ ตัวขนาดกูบ่เดินนะน่ะ
ใส่
นั่นน่ะ
บ่ที่ยามมันอยู่
เออยัง
เอาไปทางไปเว้ยกิน
มันเสมอกันนี่
มานี่ดอก
โอนป่ะเนี่ยโอนป่ะเนี่ย
คนละตัวเอาเลยอำคนละตัวไป
ทางมัน
เออคนละตัวโอ้ยบอกมากิน
โอ้ยหนอหมากมียางอยู่ฟังคุณข้างหลังมึงมี
จอก
ยางเลย
จอกยาง
เอา
ไปของมัน
ไปเขาให้บุญไปรถ
มันที่ขาได้ยัน
ไปรถขาก็ขาดอก
มันที่ขามากเนี่ยมันที่มันเกาะเนี่ย
มึงก็ย่างได้ตัวหนึ่งไงขารถน่ะไปเขาฮัดเว้ยกูก็มาสูนมึงเนี่ยให้เขาขาที่ล่ะ
จะขาแล้วมึง
ทานี่
ขาเขาย่างก่อนนี่เขาต้องออก
มันเบิดพอดีเด้
นี่เขามึงอะเบิร์ดเสือ
บ่เบิด
บ่เบิดแม่นก็เล่าข่อยขึ้นยางด้วยเนี่ยมันเดียวมันเสียอยู่
เบิดเบิดเบิด เบิดขาตาออกเลย
บ่เบิดกันขาข่อยขาจัง
เน่เน่เน่ยางมา เออให้เขาขาโลด
ไปเขาฮัด
นั่น
เอา
เขาสูงกว่าป่าน
พันเอาตัวไหนวะ
ต่อออกมานี่
ตัวเดียว
ตอนนี้เนาะ
ต่อเบียร์ออก
แกนี่บ่
จะได้บ่แพ้ มาก็สูงกว่า
กินเขา
เออแค่นั้นล่ะ
ไปเขาฮัดนั่นล่ะ เขาอยู่ข้ามฟัง
เขาของฮัดสองตัวกันเนี่ยเว้ย
มาทางพี่
อยู่บ่
เออ
ไปเขาฮัดบ่ต้องสนใจหยังเออเฝ้าเขาแลมันคู่ขนาน อย่าเขากินเด้
เขากลุ่มกันมาของเขาของฮัดเลย
เขาบ่ได้เลย
เอาฮอดแลนมาพี่ก่อนหยางให้เขาย่างไปก่อน เนาะ
ตรงเลย
เอามา
ตรงเลย
เขามี
เขากินมานี่เขาเลยบ่ต้องเขากินเด้อเขาเออ
เอา2 ต่อ 2
มึงขาเข้าไปได้กินสองมาได้
มันเสมอเลย
มือตั้งไม่ใช่ปะ
ตั้งไม่ด้วย
ขาไหมหมอ
เออมึงเฮ็ดไปเนาะ
มันเสมอเสมอ
ตายบ่ป่าอยู่เงิน ฮะแพ้เสียปลาให้ข่อยได้สารละตัว
เอาไม่เอา
ได้ข้าวไปตกปลาบ่
ตกยานเดียว
ได้ข้าวว่าไปตกปลาได้หลายบ่
นั่นแหละ
กิน ไปทางนี้ก่อน
บู๊เสียวสามข่อยเพิ่นแน่นอนเถอะวะ
หมากเก่าอ่ะ
เอาให้เรากินก่อน
แล้วมันจะแล้ว
อย่ากินโดนมาไง
เขากินฟรีเนี่ย
ใช่ว่าบ่กินนี่เลย
แลกออกก่อน มาไงแลกออกก่อน แลกออกก่อน นั่นละแลกตัวหนาเจ้าน่ะ
ไอ้ครับ
สมนึกน่ะ นึกน้อยนึกอ่ะ
เก่งคักบอกเขาแค่ไปเมื่อกี้นี่
กินฟรีตัว รถโตเขาฮอด
โอ้จะคิดนี่ก็3 นาทีแหละ
เอานั่นเห็นบ่
รถโตเขาคนทางเขาฮอด
เพิ่นเขากินเขาก็ได้กินนั่นแต่ตะตอนั่น นั่น ขึ้นมาขึ้นมา ไปไง ตัวเสียน่ะ
ประตูตัวนี้พยายามมัน
เขากินไม่ลดนะ
เกี่ยวเขาอยู่กลางสินโซ่ไปจ้างเกี่ยว
โอ้ย ไม่ได้เอาเบอร์ยังไงเลยเบอร์รถเกี่ยวมาเนาะ
เฝ้ามาแม่เฝ้ามาแม่ยังว่าไม่เลยเขาเฝ้ามาอยู่
หนีไปยี่
ส่งกินห้อมหวนลั่นจวนใจ ไล่กินก่อนไปก่อน กินฟรีก่อน
เอาไอ้เพิ่นกินนี่ดัง
ไปเขาฮอดอีกเขา
กินฟรี
ไอ้นั่นบรับเสียกันมันธรรมดาบรับเพื่อนรับง่ายกันนั่น
กินรถไปอย่างนี้
อันโทธรรมดาบ่รับเพื่อนอะไรอะไร รับยากง่ายเลย
เขาฮอด
หาไปหาไป
อิดออดอีกเลย
เราเห็นแนวนี้ เราเห็นหยังเข้ามาเพียง
มากินนี่ดิจับกินคืนตัว จับกินที่หรอ
อิดออด
ทำกินเนาะเออกินอะไรจับกัน ไปกินอยู่ดิแหละตอนนี้เขาขาฮอตไปแน่เลย เสมอต่ำเดี๋ยวฮอต
ฮะ
ไม่ฮอต
นี่ฮอตดิ
โอ้โห
ตัวนึงเลยได้ปลาน่ะ
แกหมากว่าตัวเลยนับไว้เลยเด้อ
ตัวเรา
ตัวนึงเลยเนาะ
กินปลาเค็งดีกว่าดอก
ปลาทะเลเหรอ
แต่ทะเล
ปลาพวกนี้เหลี่ยมมันบ่มีโอเมก้าบ่ค่อยมีโอเมก้าบ่
ปลาขอน
นอนอะไรกันไล่อยู่ปลา
อีโม่ขนาดคน
ทั่วไปน่ะ
เขาจะปลารถบ่เบิดไปปลารถห้อง เขาส่งมาอีกมือเขาส่งมาอีก
ทั่วไปเรียบร้อย
เอาแม่สาม
มือเขาส่งมาอีก
ไล่กินรู้แล้วข่อย
อันนี้บอกใจแห้งเลยบ่แห้งทุ่งมาได้บ่
ยังก่อน
กินนี่ก่อนครับ
ยังกี่เตียง
ปกติมันเจ็บท้องเลยเจ็บท้อง
เจ๊มือไหมบ่เดี๋ยวให้เพียไก่
เพียไก่
เพียโป้เขาอยู่บ่
กูได้ว่าเห็น
เฮ้ยแพ้เด้
เอาว่าเพียหมาอาจารย์เสียมี
เพียโป้นี่นะผมคือผมอำลำเลยติดคอมันดีนะ
ผมอำล้ำหมดเลย
แต่กินมันก็ยังซ้ำนั่นเนาะรสชาติมันสิบ่บายผมติดลิ้นเพื่อหยังบ่เนาะ
ไล่กินเลยเฮา กินไป ไปเฮา
เดี๋ยวบอกรถสายไฟว่ะ รถสายไฟ
เอาหยัง
เอ้าแพ้เล่าตัวน่ะ เฮ้ยเก่งหลายบาทเนี่ยเห็นบ่
เจ้ากัน
เอ้ากูมามึงแพ้เลยเว้ยกูบ่น่ามาเลยว่ะ
เจ้ากันบ่
เจ้ากัน
ไม่ได้กินดอกปลา
ดินเอาบ้านเอาเมืองแน่บ่แม่นโกงข่อยบ่ เอาสีเขียวมาเล่นโอ้ยบ่คักในใจแล้วบัดนี้
เป็นเรียนเอาปลากันเนี่ย
มายัง
ปลาที่แหลมไปจกม่านแล้ว
กินนั่นย่านย่าน
เลยนะปลาพญายแหลมครับผม
ไปนี่ก็น่าเฮา
เสียยัง
บุกเข้าไปเป็นยังไง
บ่ให้กินดอก
ไปได้มาเสาร์อาทิตย์นี่บ่
ไปจกมืดขึ้นในปลาหกตัว
ตัวทำใด
สองนิ้วสามนิ้วนี่
ยังดีตัวของตัวไงไอ้มองไงอบตอ่ะเนาะแม่น้ำคูซอย3อ่ะ ลงไปนาอบต ที่เบิ่งว่าคนในนาวัดละหารไร่ผ้าไปผ้าไหมตรงนั้น เบิดขึ้น เบิดไก่เอามาต้มอ่ะสองตัวได้ปลาตัวซ้ำนี่ตัวเดียว เบ็ดเบิดกับ20ขั้นได้ปลาตัวเดียว
มันกินแล้ว
บ่หมายตรงนั้นมันเป็นหมองจอดรถไงบ่มีคนเขาลงดอก มันแปลนเบิดแล้วอ่ะมันไม่อยู่ไง คนชลบุรีมา
นึกว่านำเอา
ไม่ต้องกินหนู
ไปเฮา
ไม่กินนก เจ้ากับบ้านพูด หากินปลายางว่าอะไรหากินในบ้านเจ้าของมัน
มีตัวแมวตัวน้อยกว่าหนูไปจับหนูตัวใหญ่เลยปล่อยทิ้ง
เขากินฟรีหรือตัวน่ะอาจารย์ นี่แหลมมาเป่าเขามามันจะฟรีน่ะ เออ ก็ของหัวเท่าอ่ะ ก็ของหัวเท่าอ่ะ น่ะ ผมมีแพ้มีแต่เสมอ
ออกออกมา
ออกไปไหน
กลับบ้านแล้วเนาะ
ขาที่มันหมดแล้ว
คาก็คาเขาไม่เนาะ
มาเขาไปของเขาดีก็ดี
ไปของฮอตก้อนก็ได้ขนาดมากเลย
ไม่เขาได้นี่เหรอฮอตซื่อ
นั่นละขาเลยเป็นไงจังไดก็ได้ขาเอาเลยเอาเลย เพิ่นบ่กล้าเอาฮอตกินดอกน่ะ
เออนี่แง่หลุดเสวนานี่
เลือกกิน
เย็นเสมอ
เข้าฮอส ไล่กิน
น่ะ
เสมอนะ
เสมอแล้ว เป็นจังซี่ แม่นบ่เนาะ
เฮ้ย ตัวกิน นั่น ขาไปนะ ขาเป็นห้องเมื่อกี้
เอ้ย